อักษรเจริญทัศน์จากบริษัทขายหนังสือพระสู่ Learning Solution ทุกคนรู้กันไหมครับว่าแบรนด์หนังสือเรียนที่อยู่คู่กับห้องเรียนไทยมาเกือบศตวรรษ จริงๆ แล้วมีจุดเริ่มต้นมาจากการขายหนังสือพระตามวัดต่างๆ แบรนด์นี้มีชื่อว่าอักษรเจริญทัศน์หรืออจท ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ เก้าสิบเก้า ปีก่อนนะครับ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ อักษรเจริญทัศน์เริ่มจากร้านขายหนังสือเล็กๆ ขายหนังสือพระใบลานเดินขายตามวัดต่างๆ ก่อนที่จะขยับไปตั้งโรงพิมพ์เป็นของตัวเองแถวเสาชิงช้าในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ตอนนั้นคงไม่มีใครคิดว่ากิจกรรมขายหนังสือพระเล็กๆ จะเติบโตไปเป็นอาณาจักรการศึกษาที่ใหญ่ที่สุดอันดับต้นๆของประเทศ จุดเปลี่ยนสำคัญครั้งแรกนะครับ เกิดในปีพศ สองพันห้าร้อยสาม เมื่ออจทกระโดดเข้าสู่ธุรกิจหนังสือเรียนอย่างเต็มตัว จากวันนั้นชื่อของอจทก็เริ่มอยู่ในห้องเรียนไทยแทบทุกแห่ง เด็กไทยแทบทุกคนต้องเคยเปิดหนังสือเรียนของเขา แต่เมื่อโลกไม่หยุดนิ่ง อจทก็ไม่หยุดนิ่งเช่นกัน เมื่อการศึกษาเปลี่ยน อจทจึงไม่ยึดติดกับคำว่าสำนักพิมพ์อีกต่อไป ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากแค่ Textbook Publisher ขยับตัวเองมาเป็น Education Content Publisher ผลิตสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ทั้งหนังสือในห้องสมุด และสื่อดิจิทัล และในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่คือก้าวใหญ่ของอจท เมื่อยกระดับตัวเองสู่ Learning Solution ไม่ใช่แค่หนังสือเรียนแต่ขายกระบวนการการเรียนรู้ทั้งระบบ ตั้งแต่แผนการเรียนการสอน หนังสือเรียน สื่อดิจิทัล แบบฝึกหัดใบงาน ระบบการประเมินผลและวัดผล ไปจนถึงการอบรมครูผู้สอนนะครับ ซึ่งเป้าหมายมีแค่ข้อเดียวคือการทำให้ห้องเรียนยุคใหม่เกิดขึ้นได้จริง ต่อมานะครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อจท ประกาศชัดเจนว่าตัวเองไม่ได้ขายสื่ออีกต่อไป แต่ขาย Integrated Learning ผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล และในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เกมใหญ่กว่านั้นก็เริ่มขึ้นเมื่ออจท ต่อจิ๊กซอว์ขึ้นอีกขั้น จาก Learning Solution สู่ Learning Delivery ด้วยการเข้าร่วมทุนและบริหารโรงเรียนเลิร์นสาธิตพัฒนา โรงเรียนพรีเมียมขนาดใหญ่ที่มีนักเรียนมากกว่า สองพัน คน นี่ไม่ใช่แค่การขายเนื้อหา แต่เป็นการสร้าง ecosystem การศึกษาครบวงจร ตั้งแต่การออกแบบการเรียนรู้ไปจนถึงการส่งมอบประสบการณ์การเรียนรู้จริงในโรงเรียน และวันนี้นะครับภายใต้การนำของคุณตะวันเทวอักษรทายาทรุ่นที่สามของอักษรเจริญทัศน์พิสูจน์ให้เห็นว่าธุรกิจที่อยู่ได้ยาวนะครับคือธุรกิจที่กล้าที่จะเปลี่ยนจากคนขายหนังสือสู่แพลตฟอร์มการเรียนรู้ และโรงเรียนพรีเมียมระดับประเทศ และนี่คือกรณีศึกษาของธุรกิจอายุเกือบร้อยปี ที่เลือกที่จะ transform ตัวเองให้เข้ากับยุคสมัย แทนที่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังครับสำหรับใครที่อยากฟังบทสัมภาษณ์พิเศษของคุณตะวันเทวอักษรทายาทรุ่นที่สามของอักษรเจริญทัศน์สามารถไปติดตามได้ที่รายการแบรนด์ไหนใครก่อได้เลยนะครับ ชอบคอนเทนต์นี้กันไหมครับ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ